สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Hangman Game นะครับ เมื่อเรากดรันมานะครับ เราก็จะใส่ชื่อผู้เล่นนะครับ ผมก็จะใส่ชื่อผม และเรานะครับก็จะสุ่มตัวอักษรของคำที่เขาสุ่มมาให้นะครับ ว่ามีอักษรตัวอักษรตั้งแต่ A ถึง Z จะมีตัวอะไรบ้าง ผมก็จะสุ่มไปตัว C อ่ะไม่มีตัว C นะครับ เราก็จะเหลือโอกาสพลาดอีก สี่ ครั้งนะครับ ผมก็จะสุ่มไปอีกตัว D ตัว D ก็ไม่มีนะครับ ผมจะก็สุ่ม E แล้วกัน อ่ามีตัว E นะครับ เป็นตัวสุดท้าย ผมก็จะสุ่ม W แล้วกัน อ่ามีตัว W นะครับ ตัว T อ่ามีตัว T W แล้วก็ตัว E ผมก็จะสุ่ม E นะครับ ตัว N อ่าผมก็พลาดได้อีกสองครั้ง ผมก็จะสุ่มอีกตัว M แล้วกันครับ ผมก็ต้องสุ่มอีกครั้งหนึ่งให้ถูกนะครับ ตัว S อ่ามีตัว S นะครับ ตัว X อ่ารอบเมื่อกี้ผมแพ้นะครับ แล้วก็คุณต้องการเล่นอีกครั้งหรือไม่นะครับ ถ้าต้องการเล่นอีกครั้งนะครับ ให้ใช้คำสั่ง y นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการเล่นก็ให้ n นะครับ ผมก็จะเล่นอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะสุ่มเหมือนเดิมครับ ตัวอักษร A ถึง Z ผมก็จะสุ่มไป C เหมือนเดิม อ่า มี C นะครับ E ไม่มี E นะครับ ก็จะเหลือโอกาสพลาดอีก สี่ ครั้งครับ O ครับ อ่า มี O M ครับ R ก็จะเหลือโอกาสพลาดอีก สาม ครั้งครับ R อ่า มี R ครับ ตัว W ไม่มี W นะครับ ตัว M อ่า ไม่มี M นะครับ เหลือโอกาสพลาดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัว T อ่า มีตัว T นะครับ ตัว E ผมก็จะเล่นอีกครั้งเพื่อจะชนะนะครับ ตัว C เหมือนเดิมครับ มี C E มี E ครับ O มี O ครับ R มี R ครับ M ผมก็พอรู้แล้วนะครับว่าเป็นคำอะไร T P แล้วก็ U ยินดีด้วยคุณคาดเดาคำศัพท์ถูกต้อง และคุณต้องการที่จะเล่นอีกครั้งหรือไม่นะครับ ซึ่งผมไม่ต้องการเล่นแล้วนะครับ ผมก็จะพิมพ์ N ครับ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีกราฟออกมาแสดงอัตราชนะแพ้แล้วก็เทิร์นทั้งหมดที่เราเล่นนะครับ นี่คือ กราฟแท่งอัตราชนะและอัตราแพ้นะครับ นี่ก็ <coughs> เป็นกราฟแผนภูมิวงกลมนะครับ สำหรับการแนะนำการเล่น Hangman Game ก็ขอขอบคุณครับ